ครับสวัสดีครับผู้ชมก็มาอยู่กับผมฟิล์มนะฮะ เราจะมาทำคลิป อะไรดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เราทำคลิปแบบกับ Roblox เนาะแต่ผมจะมาสอนแบบใช้ auto click ใน map One Block Man นะใน ฉบับเกม Roblox นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอน ทำเนาะก่อนอื่นให้คน ทุกคนอะเข้าในแอปนี้มานะ ตามที่ผมกำลังคีย์อยู่เนี่ย ให้เข้ามา แล้วก็เข้าไปปุ๊บ แป๊บนะ เดี๋ยวผมขอสร้างใหม่แป๊บ สร้างไงเนี่ย สมมติว่าผมสร้างใหม่ให้พวกคุณพิมพ์ว่า auto clicker อย่างนี้นะ แล้วมันจะมีลิงก์อยู่ อันนี้เป็นลิงก์ Google นะ อันนี้สำหรับในมือถือเนาะ มันมีอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าในคอมมันต้องกดไปตรงไหน ถ้าในคอมให้แนะนำให้กดไปตรงที่ชื่อว่าโปรแกรมช่วย clicker auto clicker ได้เปล่าวะ ผมขอดูแป๊บ ถ้าผมเข้ามาผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ผมเข้ามาผิดนะฮะ ไม่ใช่ มันมีสลับบนคอม อันนี้ อะไรเนี่ย มือถือไม่ได้เป็นแบบนี้งั้นหรือ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ผมอยู่ในสลับมือถือเนาะ ถ้าในคอมให้กดมาตรงนี้มันมีคำว่าดาวน์โหลดอันนี้ แต่สำหรับผมเหรอ ให้ ถ้าทุกคนเล่นในมือถือนะ ผมแนะนำไม่ต้องเข้ามาใน นี้เนาะ มัน ถ้าเข้ามาในนี้มันมีแต่แอปที่ ใช้แล้วมันชอบหลุดนะ เนี่ยแอปเนี้ยใช้แล้วหลุดนะ ผมแนะนำใช้แอปอื่นที่ผมกำลังใช้อยู่นะ ให้คุณเข้ามาใน Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า พิมพ์เป็นภาษาไทยนะ ห้ามพิมพ์ภาษาอังกฤษ พิมพ์คำว่า Clicker ใช่ไหม Clicker ใช่ Clicker อัตโนมัตินะฮะ อัตโนฮะ Clicker Auto Clicker อัตโนนี่ไง ให้คุณที่แบบไหนก็ได้ ให้คุณที่ว่า clicker อัตโนมัตินะฮะ แล้วนี่มีแอปนี้อยู่ ให้คุณนะดาวน์โหลดเสร็จ อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ ตัวอย่าง สมมติว่าผมดาวน์โหลดเข้ามาแล้ว ให้คุณกดเข้าไป ตรงที่คำว่าไหนนะ clicker อัตโนมัติ แล้วมันจะมี2โหมด อันนั้นบนนี่คือโหมดแบบโหมดเดียวนะ มันจะเป็นโหมดคลิก แบบหน้าจอแบบ มันจะไม่สามารถใช้แบบอันอื่นได้ แต่มันสามารถขยับได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้แบบวิธีใช้ คุณก็ไม่สามารถไปกด อีกไม่ใช่ มันคืออะไรนะ ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ หรือก็ไปกดตรงเวนแถวนี้นะ กดตรงนี้ดูวิธีใช้เนาะ วิธีใช้ง่ายๆ ถ้ากดแตะ ตรง เนี้ย มันจะเขียนว่าแต่ตรงนี้คือเริ่มกับหยุดนะกับ นี้แต่ผมขอไม่อันนี้เลยแล้วกันนะ เพื่อไม่เสียเวลา ให้คุณกดไปที่โหมดหลายเป้าหมาย ให้คุณออกมาปุ๊บ ให้เข้าเกม Roblox อันนี้ผมจะไปแบบไวๆให้คุณคิดว่า one blox man ใช่ไหม ฮะ มันมีเกม2เกมนี้อยู่ ให้คุณเข้าไปอัน ไอตรงหน้าซ้ายเนี่ย ตรงเนี้ย หน้าซ้ายอ่ะ หน้าซ้ายตรงเนี้ย หน้าซ้ายตรงเนี้ย คุณกดเข้าไปเลยนะฮะ เข้าเกมมา วิธีใช้แบบ คลิก วิธีใช้แบบออโต้ฟาร์มนะฮะ ใช้แบบคลิกเกอร์อัตโนมัติ แต่นี่เป็นสำหรับในมือถือนะ ง่ายๆนั่นเอง ถ้าคุณกดว่า play เลย สมมติว่าตอนที่คุณเริ่มมาคุณไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอ้าวแป๊บนะ แป๊บนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัดต่อแป๊บ ตอนที่ผมฆ่าบอสตาย โอเค เราก็ฆ่าบอสตายเรียบร้อย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวอย่าไปหาทำ ฮะ ต้องมีคนไล่ฆ่าผมแน่ เฮ้ยสวัสดีชะโลก แปะ <laughs> ตีมีเข่าด้วย เฮ้ย หนีหนีนี่ครับ จะรออะไรจ้า แรงวีด้วย sorry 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 <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีใช้แบบ ออโต้ อ้าว ออโต้หาย นี่ วิธีใช้ง่ายๆนะ ให้คุณกดค้างตรงนี้เนาะ แล้วก็กดมาเป็นแถวนี้ ให้คุณอ่ะ กดประมาณ6ครั้ง 1 2 3 ต้องกดเป็นเลขบวกนะ ไม่ใช่ กดเลขลบ อันนี้ลบ ถ้ากดค้างหรือกดอันนี้มันจะหาหมด โอเค ให้คุณออกมา แล้วเอาเลข1อ่ะเอาไว้เป็นแถวด้านล่างนะฮะ เอาเลข ไม่เอาไม่ใช่เลข2เอาเลข3อ่ะ กับเลข5เอาไว้ตรงเป็นแถวนี้นะ คุณจะปรับให้มันเร็วแค่ไหนก็ได้แต่ผมปรับให้ด้านล่างอ่ะ ที่เราจะฟาร์มนะปรับแค่50พอแล้วแต่คุณเลยที่คุณจะปรับ ให้คุณเรียงแบบนี้นะแล้วแต่คุณจะเรียงเลยคุณจะเรียงแบบไหนก็ได้แต่ผมจะเรียงแบบนี้ ก่อนอื่นตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่า ถ้าเราใช้แบบ clicker มันจะโคแบบไหนสมมติผมจะแบบผมอยากเห็นแบบว่าเรามีความแข็งแกร่งหรือนี่เท่าไหร่ใช่ไหม มันจะบังหน้าจอแต่ผมแนะนำ ห้าม ถ้าเรากดรับ quest ปุ๊บเนี่ยมันจะมีตรงมันอยู่ด้านบนแถวนี้ใช่ไหม ให้คุณเอาเลข6ไว้ตรงนี้ ตรงเป็นแถวที่มันเนี่ยมันจะมีปุ่มสีขาวๆตรงเนี้ยอยู่ ให้คุณเอามาไว้ตรงนี้ ฮะ แล้วคุณเอาเลข6จ้องไปที่ NPC ตรงที่ด้านบนหัว quest ไม่ใช่หมัดตรงนี้นะไม่ใช่หมัดตรงนี้นะ ให้กดมาตรงนี้ให้มองมาตรงนี้ สมมุติ ตอนนี้ผมรับ quest อยู่ใช่ไหม รับ quest ยัง ยังสมมุติคือว่ามันรับ quest อยู่ ฮะมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จ คุณจะสามารถใช้ auto farm ได้คุณเปิดมาแบบนี้แต่ผมแนะนำนะถ้าคุณจะฟาร์มหมัดให้คุณอัพเนี่ย50ขึ้นไปหรือ ฟาร์มไงก็ได้ของคุณคุณจะฟาร์มค่า refresh ก็ได้แต่ถามว่าคือจำเป็นไหมจำเป็นแต่ส่วน speed เหรอ speed มันก็ทำได้แค่วิ่งเร็วเนาะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแต่มันช่วยทำให้วิ่งเร็วเนาะ ผมแนะนำให้ถ้าจะเล่นสาย speed ผมแนะนำแค่ สาย speed นะ ผมแนะนำถ้าจะอัพ speed ด้วยอัพแค่10พอแค่นี้แหละ ที่เหลือตรงนี้แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณจะอัพอะไรก็ได้ ฮะเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บ สมมุติผมจะปรับ50ปรับ50พอ อันนี้มันสลับ มันเอาไว้ใช้สำหรับคนขี้เกียจหรือก็ สำหรับคนแบบไม่ว่างอะไรเนี้ยก็คือแบบพอไม่ใช้อยู่คุณสามารถเปิดทั้งวันทั้งคืนได้นะฮะ แต่สำหรับในคอมคือตอนเนี้ยคือว่ามันยังไม่มีเตื้อเนาะ auto farm ในคอมเนี่ย ในแบบนี้นะมัน ยังไม่มีเตื้อ แล้วคุณก็กดเริ่มสตาร์ตตรงด้านบนตรงนี้เลยนะฮะสามเหลี่ยมให้มันติ แบบนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์แบบ คุณจะได้ทั้งตังและค่า speed ค่า refresh strength ด้วยนะฮะ คุณจะได้ทุกอย่างเลย ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้เงี้ย มันจะฟาร์มให้เราอัตโนมัติ ผมไม่รู้ว่ามันโดนแบนหรือก็อันนี้หรือเปล่านะ แต่คือว่าแบบ ไม่ได้ใช้แบบแอปโปอะไรนี่หรอกเนาะ เนี่ยมันจะฟาร์มให้อ่ะมันจะได้ทั้ง ถ้าฟาร์มแบบอันนี้เสร็จหนอมันจะได้ทั้งเงินทั้งนี้ด้วยแต่มันต้องใช้เวลา อันนี้ผมได้ อันนี้ผมเคยฟาร์มประมาณ1 ชั่วโมงนะเปิดแบบเนี้ยทิ้งไว้แล้วผมได้มีตังค์ประมาณ800,000จริงฮะ เพราะผมอัพเนี้ย ไม่อยากจะพูด อ่ะฮะ อันนี้ผมใช้อยู่น่าจะเป็น skill ฮั่นสัตมานะฮะ ฮั่นวอนฮั่นแมนโอเคมีแค่นี้แหละอ่าฮะ แบบนั้น โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่สอนที่ใช้ auto farm ใน map ที่ไม่ใช่ auto farm หรอก auto click นะฮะใน map นี้ โอเค ลิงก์ใต้คลิปจะมี auto farm มาอยู่นะฮะ ไม่ใช่ auto farm นี่ auto click แค่อยากไปใช้เนาะ มั้งนะ ลิงก์มีหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าไม่น่าจะมีหรือเดี๋ยวผมไปหานะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามด้วยนะห้าม ลืมบอกมันอย่างหนึ่ง อย่าลืมไป จะพูดอะไรดีเนี่ย งงเลยแล้วโอ้ ปากคังลิ้นพัง โอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อ ให้กำลังใจกับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละบ๊ายบาย